โครงการสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านก๋ายน้อย อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ มุ่งเน้นการปรับปรุงห้องน้ำในโรงเรียนให้มีสภาพที่สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะและสวยงาม เพื่อส่งเสริมสุขอนามัยที่ดีให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา โดยมีเกณฑ์มาตรฐาน ดังนี้ หนึ่ง สะอาด Clean ห้องน้ำทุกส่วนสะอาด ไม่มีคราบสกปรก สอง สะดวก Convenient มีอ่างล้างมือ มีกระจก และมีป้ายชัดเจน สาม สบาย Comfortable มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า และไฟส่องสว่างเพียงพอ สี่ สุขลักษณะ Hygiene มีการทำความสะอาดห้องน้ำเป็นประจำ ห้า สวยงาม Attractive มีการตกแต่งห้องน้ำดูดีน่าใช้ โรงเรียนบ้านก๋ายน้อย ขอขอบคุณ โครงการสุขาดีมีความสุข ขอบคุณครับ